สวัสดีครับพบผมซอกกาวครอบครัวซอกกาวออนทัวร์ วันนี้เรามาเที่ยว ตลาดไม้ดอกไม้ประดับครับ ที่ พัทยา ตลาดเมืองจำลองนะครับทุกวันอาทิตย์ นี่นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ โอ้ยสวยๆ มีหลายอย่างนะครับ ว่างก็มาซื้อมาหากันได้ไหมดอกไม้ประดับสวยๆเด้อ ครับโอ้
อันใหญ่มันจะมีตั้งแต่สองร้อยอะค่ะ
ปลาครับปลาครับ ปลาที่สุภาพที่สุดแล้ว นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าใจดีนะครับสอบถามได้ เป็นไม้ ไม้ดัดเนาะ ตลาดเมืองจำลองพัทยานะครับมีทุกวันอาทิตย์ นะครับ ต้นละยี่สิบบาทเด้อต้นเข็ม เตยลายครับเตยลาย อันนี้เป็นเตยลายครับโอ้ย เกล็ดแก้ว นี่เกล็ดแก้ว มะลิก็มี ใส่หัวใจวู้ยใส่หัวใจ แดงชาลีก็มีนะครับนี่คุณพี่น่ารักมากครับให้ดินเหนียวผมมาด้วย ขอคุณพี่ร้านรวยๆนะครับ อันนี้อีกร้านหนึ่งนะครับ สนใจก็เมืองพัทยานะครับไม้ดอกไม้ประดับ สวยๆพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีนะครับ เออลองเข้ามาสอบถามได้เด้อ นี่ อันนี้เครื่องจักสานก็มีนะครับ สวยๆนะครับเครื่องจักสาน อันนี้ก็เป็น ดอกไม้เทียมดอกไม้พลาสติกนะครับเอาไปประดับบ้าน ติดกับถนนสุขุมวิทเลยนะครับติดเมืองจำลองนะครับ ทุกวันอาทิตย์มาดูเด้ออุ้ยนี่น่ารักครับน่ารัก นกขแมว คิวปิด ตอนนี้ น่ารักน่ารักน่ารัก
แล้วก็ไปเอาดอกนั้นไปเอาดอกนั้นตั้งอ่ะจี๊บจี๊บ
นี่ ตายายตายายน่ารัก
ฝากไว้จะไม่ได้ติดเจี๊ยบ ซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวหาดอกไม้ก่อน
นี่ก็เกี่ยวกับกระถางดอกไม้ที่เราจะไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ทุกอย่าง
โฟมหรืออะไรอ่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือในการทำสวนนะครับกันโกงกันไกล
อ่า ก็หายไม่ขาด
ไกรตัดแต่งกิ่งก็มีเด้อฮอร์โมนฮอร์โมนก็มีนะครับฝั่งโน้น
อ๋อโอเค
จะเป็นฮอร์โมนเป็นปุ๋ยนะครับใครที่ชอบเลี้ยง ไม้ดอกไม้ประดับก็สอบถาม แม่ค้าพ่อค้านะครับก็จะให้ คำแนะนำของเรานี่ ของเพาะชำต่างๆนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาด อุ้ยสีม่วงด้วย นี่ครับ ยังหาชื่อไม่เจอนะเขาเรียกอะไรต้นอะไรเนาะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาเด้อ ผมไม่มีความรู้เรื่องไม้ดอกไม้ประดับเยอะนะครับ นี่ต้นพุทธแหละเนาะ อืม อืมอันนี้ก็พิกุลนะครับ จำปีแขก โอ้
สีมันจะมีดอกอะไร เดี๋ยวต่อไป
คูณม่วงแคระอ๋อ เกล็ดกระโห้ด่าง กระดังงาสงขลาอ๋อ พุทธอิน มีนาก็มี หอมหอมเจ็ดชั้นโอ้หอมเจ็ดชั้น พุทธบุญรักษาบุญบุญรักษาจิกทะเลโอ้ หัวใจเศรษฐีนี่หัวใจเศรษฐีครับ ใครอยากเป็นเศรษฐีก็ซื้อไปปลูก กระนางงานางฟ้า เอกระดังงานางฟ้า กุหลาบแคระโอ้พรมเงิน สาเพชรสายรุ้ง โบวี่โรส พรมไข่มุก เพชรหยกนำโชคโอ้ชื่อมีแต่เพราะๆเลย ธูปเศรษฐี เทียนมหาลาภมังกรแดงโอ้ ชื่อมีแต่เพราะๆนะครับไม้ดอกไม้ประดับ ที่เมืองพัทยานะครับ ตลาด เมืองจำลอง นะครับทุกวันอาทิตย์ ใครที่ชอบไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลก็แวะเวียนมาซื้อเด้อครับเด้อ ไปประดับบ้านไปปลูก สร้างโลกให้สวย
อันนี้กรอบมรกตเท่าไหร่
ส้มจี๊ดด่าง ใส่ใบสักโอ้ ซานาดู
เท่ากัน มันจะเป็นมันจะเป็นดอก
รวยไม่เลิกครับมีรวยไม่เลิกที่บ้านมีครับรวยไม่เลิก กุหลาบหิน ที่หนูสวนมะปรางขาว แขกดำมะละกอแขกดำ โหระพาก็มีครับโหระพา มะเขือม่วงใบแมงลักก็มี สร้อยสร้อยฮาวายแดง แววมยุราเฮ้ยนี่นะต้นแววมยุรา เพิ่งเคยเห็นตัวจริงครับ ได้ยินแต่ชื่อ
สวัสดีครับ
หัวใจเศรษฐี นี่หัวใจเศรษฐีนะครับ
ดูก่อนได้ครับ
มังกรคาบแก้วโอ้ชื่อเพราะดีมากครับมังกรคาบแก้ว เป็นไม้มงคลนะครับซื้อไปเลี้ยงไปปลูก ติ้งมีน้องเต่าด้วยน้องเต่า
อ๋อที่แล้วก็มีแปดแต่ที่หายาก แต่มันก็จะเป็นงานซูมโคราชแบบ
คุณหลวงบอกรถยา ป๋า บอกคุณคุณหลวงบอกคุณป้ายังอยู่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปที่รถ
น่ารักมากนะครับเอาไปประดับบ้านได้ประดับ ร้านค้า ประดับสวนนะจ๊ะ ตลาดเมืองจำลองนะครับทุกวันอาทิตย์ครับตลาดไม้ดอกไม้ประดับ มะม่วงโชคอนันต์มะม่วงแดงจักรพรรดิครับ มะม่วงน้ำดอกไม้มัน อันนี้ก็จะเป็นไม้สวนแล้ว มะม่วงฟ้าลั่นมะม่วงแรดมะม่วงเขียวใหญ่ มะม่วงแก้วนี่มะม่วงแก้ว มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงไม้ทองนะครับ หาไปปลูกไว้กินเด้อ อ่าทัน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 เจอแล้วครับทีมในดวงใจ ลิเวอร์พูลนี่ครับ นี่ นี่ครับเป็นของหายากนะครับเป็นป้ายไม้ พัด น่าจะเป็น ป้ายเก่า อยู่ตามร้านกาแฟร้านเหล้าร้านเบียร์แต่ก่อนนะครับ ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลครับผมแฟนลิเวอร์พูลนะครับผมแฟนลิเวอร์พูล ก็มีแจ็คเดเนียล ฮาร์เลย์เดวิสัน ครับ ใครที่ อยากจะได้ป้ายสวยๆประดับบ้านประดับร้านค้าก็มีนะครับที่นี่ ตลาดเมืองจำลองตลาด ไม้ดอกไม้ประดับ ตอนนี้ตลาดเปิด โอ้วัดต้าใจแอนโอ้ใหญ่เทพ ไงแล้วครับมาหากินน้ำดีกว่า นี่เราจะพกแก้วหนึ่งนะครับ จะมาเที่ยวได้นะครับ นี่ครับตลาดไม้ดอกไม้ประดับทุกวันอาทิตย์เมืองจำลองพัทยา ใครที่ชอบ ต้นไม้ต้นมุงต้นไม้ แนวประดับบ้านประดับสวนเด้อ แก้วใหญ่ๆนะจ๊ะเดินเหนื่อยแล้วครับหาน้ำกินสักหน่อย ที่นี่มีอาหารมีน้ำ ขนมนมเนยมี สะดวกสบายนะจ้า
ค่ะ
อ่า ครับสำหรับวันนี้ซอกาวเข้าครัวและซอกาวออนทัวร์ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกับคลิปใหม่ๆ มีอะไรนั้นกดติดตามไว้เลย วันนี้พามาเที่ยวที่นี่ตลาดไม้ดอกไม้ประดับ เมืองจำลองพัทยาทุกวันอาทิตย์วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ